ช่วยไปช่วยไป เลือกกันจ้าเลือกกันจ้า เลือกกันได้ทุกอย่างจ้า
ร้อยของอร่อยที่สุดในเสนา
อร่อยที่สุดในเสนานะพ่อ
180 บาท
เอาแบบนี้นะ รวมเลยนะคะ น้ำเดือด
น้ำเยอะๆก็สั่งแม่ได้เลยนะจ๊ะนี่
น้ำเยอะๆสั่งได้จ้ะ
ตักให้แบบนี้เลย
รสชาติก็สั่งได้อย่างใจเลย
สั่งได้นะพ่อนะ
ได้ทุกอย่าง
โอ้ถุงเบอเริ่มเลย
ไม่มีตังค์ยังปิดได้เลย
<laughs>
เอาคนนี้ก็น่าจ่ายก็ให้
ใช่เหรอพ่อ
ก็อยู่มา10 ปีแล้วทีเนี้ย
เหรอคะโอ้
มันนานรู้จักกันหมดแล้วไง
อ้าวถูกใจนะ
ค่ะ
180 ปีเนี่ยขายต้มแซ่บน้ำวันละ80 ลิตรนะ
เนี่ย
โอ้
สี่ถัง
โห
80 ลิตรไม่น้อยนะครับ
สุดยอดค่ะ
เรื่องอะไรครับ
เหมือนกันบางบานก็เหมือนกัน
จ้ะบางวันวันอาทิตย์เนาะแม่เนาะ
บางบานมีวันพุธกับวันเสาร์
อ๋อวันพุธกับวันเสาร์เพิ่มเลยนะแม่
ก็เริ่มมาเทิมค่ะ
เท่าไหร่แม่
40พอจ้ะ
40พอคุณผู้ชมดูดิ
ก็เริ่มมาเทิม กรุงเทพเขาขายกัน
กินทั้งบ้านเลยนะแม่นะเนี่ย
เนี่ยกรุงเทพก็ขายกันถ้วยละ100
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะตักอยู่ที่ตลาดนัดสามกอนะคะอำเภอสามกอจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็ นี่เลยคุณผู้ชมต้มแซ่บ ต้มแซ่บ หมูนะคะเครื่องในหมูขีด35ค่ะน่าทานมากๆเลยแล้วก็แม่ขายดีมากๆนะคะเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะนี่เห็นไหมขายดีขายดีค่ะ นะ เครื่องในหมูต้มขีดละ35ค่ะคุณผู้ชม ร้านนี้เลย นี่โอ้น่าทานมากๆเลยค่ะ อยู่ตลาดสามกอนะคะ
ต้ม
นี่
ช่วยไปช่วยไป เลือกกันจ้าเลือกกันจ้า เลือกกันได้ทุกอย่างจ้า
ร้อยของอร่อยที่สุดในเสนา
อร่อยที่สุดในเสนานะพ่อ
180 บาทจ้ะ
แม่หวัดดีนะคะพ่อหวัดดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
อ๋อแม่มีแบบยำด้วยเหรอแม่
ยำได้ลวกจิ้มได้จ้าต้มแซ่บจ้าอร่อย
โอเคค่ะ ต้มแซ่บอร่อยมากนะคะ
อร่อยมากมายกันเลย
แม่เริ่มขายกี่โมงอ่ะจ๊ะแม่
มาบ่ายโมงมาลงของบ่ายโมงเริ่มขายก็บ่ายสามจ้า
จ้ะแม่ เลิกขายบ่าย
จ้าบ่ายสามเริ่มขาย
เริ่มขายบ่าย 3อยู่ถึง2 ทุ่มใช่ไหมแม่
ไม่น่าจะถึงบางทีก็ถึง
ไม่น่าจะถึง
ถ้าของหมดไวก็เก็บไว้จ้า ของมันอร่อยจ้า
<laughs> ของอร่อยนะคะคุณผู้ชม
จ้า ของอร่อยหมดไวก็เก็บไว้จ้า
หมดไวก็เก็บไว้นะนี่เลือกได้เลยนะคะแม่จะมีแบบจานใส่เลือกได้นะคะ
จ้าจ้า
ตรงโน้นพ่อก็จะสับๆให้แม่ก็จะปรุงเครื่องตรงนี้
จ้า อันนี้คนทำจ้ะ
ค่ะ โอ
เผ็ดไหม้
คุณผู้ชมดูพริกตำเองแน่นอนนะคะนี่
จ้าตำเองเครื่องทุกอย่างทำเองอันนี้ป่นเองตำเอง
รับประกัน อ๋อ ตำเอง
เวลาคั่วพริกแสบแสบเหลือเกิน
ดูการ สุพรรณดีอร่อย
<laughs> ของแซ่บเนาะแม่เนาะ <chuckles> อดทน
อดทนจะต้องอดทน
อืม โอ้ยหอมๆค่ะ
นะ
เอาชิ้นไหมเนี่ย
หอมไหมจ๊ะ
หอมค่ะแม่
แต่วันหน้านี้ต้องมะนาวผสมหน่อยมะนาวถูกนะป้าจะไม่เคย
อืม จ้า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 แม่ คือตอนนี้มะนาวแพงมาก
120 30 ครึ่ง
มะนาวแพงต้องผสมหน่อย
ค่ะ
ลูกค้าเข้าใจ
จ้า
รวมแล้วเป็นเท่าไหร่ลุงสองถุงละ2ขีดใช่ไหมลุง140พอ
140พอ
40พอจ้ะ ลูกค้า ป้าลูกค้าโอนเหรอคะโอเค
เอาน้ำเยอะๆหน่อยนะ
น้ำเยอะๆรสจัดเผ็ดเผ็ดเผ็ดไหม
กลาง
กลางได้
น้ำเยอะๆไว้ซดน้ำนะคะ แม่ตรงนี้ที่ประจำไหมอะจ๊ะ
ประจำจ้ะ
โอเค
ประจำเลย
วันศุกร์อีกวันหนึ่ง
มา2 วันมา2วัน วันศุกร์
2 วันมีวันอะไรแม่
นู่นวันศุกร์โอ้ที่นี่ก็มี3วันนะ
เอาเหรอ
ที่นี่มีวันอาทิตย์ด้วย
มีวันอาทิตย์ด้วย
จ้ามีวันอาทิตย์มีนัดนี้กับวันอาทิตย์นัดใหญ่
แต่แม่มาวันอังคารกลับวันศุกร์เหรอ
วันอังคารกับวันศุกร์
โอเคค่ะ
ต้นเดือนก็โอเคหน่อย
จ้า ต้นเดือนก็ดีหน่อยนะแม่เนาะ
ปลายเดื อนก็แย่หน่อย
จ้า
น้ำเยอะหน่อยนะลูกค้า รวมเลยนะคะ น้ำเดือด
น้ำเยอะๆก็สั่งแม่ได้เลยนะคะนี่
น้ำเยอะๆสั่งได้จ้ะ
ตักให้แบบนี้เลย
รสชาติก็สั่งได้อย่างใจเลย
สั่งได้นะพ่อนะ
ได้ทุกอย่าง
โอ้ถุงเบอเริ่มเลย
ไม่มีตังค์ยังติดได้เลย
<laughs>
เอาคนนี้ว่าน่าจ่ายก็ให้
ใช่เหรอพ่อ <laughs>
ก็อยู่มา 10 ปีแล้วทีเนี้ย
เหรอคะ โอ้
นานๆรู้จักกันหมดแล้วไง
อ้าวถูกใจแล้ว
ค่ะ
180 <laughs> พี่นะ
ลุงทอนลุง
<laughs> 180ถุงใหญ่มากคุณผู้ชม
อ้าวแบงค์พันมาก่อนเดี๋ยวลุงทอนเป็นแบงค์ร้อยจ้ะ เอาลุงอ่ะแบงค์500อ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ต้มแซ่บ อันนี้อ่ะ แซ่บ จัดเลยนะ
แซ่บนะคะ
ร้อยยี่รอ820ขอบคุณครับ
ขายมาเป็น10ปีแล้วนะคะ
ไปทั่วเลย
ไปทั่ว แม่แล้วที่อื่นแม่บอก FC หน่อย
ที่อื่นเหรอ
ใช่
ที่อื่นนี่ที่อื่นไหนบ้างอะลุงบางบานเนาะวัดแก้ว
วัน
วัดแก้วลง2วันวันพุธกับวันเสาร์ค่ะ
พุธกับวันเสาร์
ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวลมเขียววันพฤหัส
ส้มเขียววันพฤหัส
จ้าแล้วก็วันอาทิตย์ก็บางค้า
อันนี้อังคาร จ้ะ
รู้จักไหมรู้จักวัดบางค้าไหม
เออบางไทร
ไม่รู้จักแม่ไม่เคยไปเลยอ่ะ
วัดบางค้าอยู่แถวบางไทรอยุธยาเรานี่เนี่ย
อ๋อ
หากินอยุธยาจ้ะ
อยู่บริเวณอยุธยาค่ะ
อยุธยาดีที่สุดแล้วจ้ะ
จ้ะแม่
การเงินที่ไหนจะมาดีเท่าอยุธยา
เออ
เขาจะมีทั้งอะไรอ่ะบางบานก็จะมีโรงอันนี้ไงโรงอิฐไงเงินช่างเขาทำอิฐ
ค่ะ อ๋อค่ะ จ้ะ
ทำอิฐเงินดีมาก
อืม
ได้แล้วค่ะ
120 บาท
เท่าไหร่พ่อค้าว่าเท่าไหร่ได้แล้ว
จ่ายแล้ว
อันนั้นแยกน้ำค่ะแยก
ต้มแซ่บนี่คือจะเป็นเมนูฮิตเนาะแม่เนาะ
ฮะ
ต้มแซ่บอะคือจะแบบสั่งแบบฮิตๆเลย
เมนู ฮิตที่สุดเลยเมนู
ใช่ เป็นเมนูซดน้ำค่ะ พ่อกับแก้มได้ไหมพ่อ
พี่เลี้ยงขายต้มแซ่บน้ำวันละ80 ลิตรนะ
เนี่ย
โอ้
สี่ถัง
โห
80 ลิตรไม่น้อยนะครับ
สุดยอดค่ะ
เรื่องอะไรครับ
เหมือนกันบางบานก็เหมือนกัน
จ้ะบางวันวันอาทิตย์เนาะแม่เนาะ
บางบานมีวันพุธกับวันเสาร์
อ๋อ วันพุธกับวันเสาร์
คนเยอะที่สุด
ค่ะ
บานก็ขายดีนะ บางบานเราก็ขายแบบ
จ้ะ เลือกกันแบบนี้นะคุณผู้ชมใส่แบบนี้เลย
เลือกกันแบบจุ
เอาแบบไหนก็คือนี่หยิบเลยนะคะ แล้วพ่อก็จะชั่งให้เป็นขีด35ค่ะ
ต้มจับเวลาด้วยเปื่อยวันนี้พรุ่งนี้เปื่อยเท่ากันหมด
อืม
ไม่ต้องกลัว นอกจากคนไม่มีฟันเท่านั้นนะลำบากหน่อย
<laughs> ลำบากหน่อยนะพ่อนะ
เคี้ยวยากนะ
<laughs>
ๆถ้าลวกจิ้มแยกน้ำเราก็ให้น้ำจิ้มไป
อะไรดี
อืม ให้น้ำจิ้มไปค่ะแซ่บๆ
ได้ทั้งน้ำจิ้มได้ทั้งต้ม
ค่ะ
200
สองอย่างเลย
2 7 ขีด
แม่อายุเท่าไหร่แล้วแม่
7 ขีดกว่า250นะ
ปีหน้าก็ได้เงินคนแก่แล้วนะ
7 ขีดมา 245 แล้วเกินเนี่ย 250
เหรอ
รัฐบาลให้เงินเดือนป้าแล้วนะ
อ๋อ
เนี่ยปีหน้าเนี่ย
โอ้
ปีหน้าป้าก็ได้เงินเดือนแล้ว
โอ้โห
แต่ไม่รู้ว่าป้าก็น่าจะขายได้
ยังไฟแรงอยู่เลยนะคุณผู้ชมเนี่ย
น่าจะได้อีกหลายปี
<laughs> น่าจะได้อีกหลายปี
อันนี้ทำอะไรดี
205
แยกน้ำ ลูกจิ้ม
แยกน้ำลวกจิ้ม
เนี่ยมานั่งมองเรานานได้ยังเนี่ยจะมารีวิวเราเนี่ย
<laughs> นานแล้วแม่ตั้งแต่4 โมงเย็น <laughs> แม่บอกใช่เหรอ จริง อันนี้เรื่องจริงค่ะ เพราะว่าแดดร้อนมากค่ะ 4 โมงเย็น <laughs> ลูกค้าเลือกเลยนะจ๊ะ
อันนี้ซื้อมากต้องล้างรถจัด
อืม ลูกค้าประจำแม่เยอะเลย ก็จะอยู่แบบซอยแบบริมๆนะคะ อยู่ซอยริมๆหน่อยที่ประจำนะคะ อยู่หัว
ถือว่าไม่ใช่ซอยเอกนะซอยนี้ซอยนู้น
อ๋อนู่นซอยเอกใช่ไหมแม่นับมา
ซอยเอก
เออ จะแบบถ้านับจากซอยแรกก็คือซอยท้าย
เมื่อก่อนขายอยู่ในวัด เมื่อก่อนป้าขาย
อ๋อเมื่อก่อนอยู่ในวัด
อยู่ในวัด
จ้ะ
อยู่นัดชัดไงอยู่นัดชัดมาตั้งหลายปี
อ๋อค่ะแม่
แล้วทีนี้นัดชัดอ่ะเขาหยุดโควิดไงหยุดโควิด
จ้ะ
ฮะ
250
เล้งสองถุง พอหยุดโควิดป้าก็เลยกระโดดมานี่เลย
เอาแม่มีเล้งด้วยเหรอ
มีค่ะมีต้มเล้งค่ะ
อืม
นี่ไงต้มเล้งป้านี่ไงคะ
แบงค์คือ
บัลเริ่มมาเทิมเลยนะแม่
เริ่มมาเทิมค่ะ
เท่าไหร่แม่
40พอจ้ะ
40พอคุณผู้ชมดูดิ
มาเริ่มมาเทิม กรุงเทพเขาขายกัน
กินทั้งบ้านเลยนะแม่นั้นเนี่ย
เนี่ยกรุงเทพเขาขายกันถ้วยละ100ถ้วยละนะ แต่เราขาย
คุณผู้ชมต้มเล้งแม่40
จ้ะ40 พอ
ขายถูกมาก อย่างนี้ต้องมาแล้วเนาะแม่เนาะ
ฮะ
เอออย่างนี้ต้องมาแล้วนะ <laughs> ชวน FC ชวน FC มา <laughs> มาถล่มร้านแม่
อุ้ยถ้าเราเล่นพวกนี้เป็นนะแต่ก็เริ่มทำมาก็คงจะโอ้
อืม
ทีนี้ลุงไม่มีเวลาไงไม่มีเวลาแบบว่า
ค่ะ ลงโซเชียล
ไม่มีเวลาลงแบบนี้ไง
ค่ะ
ไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวรถอะไรพวกนี้นะเขาจะลงไง
จ้ะ
แยกถุงนะ
อืม
เล็ก อันนี้ถุงนึงก่อน แล้วก็ป้าขออนุญาตเอาถุงนี้ไปด้วยนะ ป้ากำลังยุ่งเลยนะจ๊ะ
อืม
80พอ2ถุงเลอะเบอร์เทอร์เลย
40 มากินบ่อยไหมคะพี่ มากินแม่บ่อยไหม
ว่างจะมา
ว่างถึงจะมานะ นี่ค่ะ มีลิ้นมีกระเพาะนะนี่
ทั้งหมดเนี่ย14 อย่าง
ไส้ 14อย่างใช่ไหมแม่
14 อย่าง
แม่วันนี้กี่โล
โอ้เยอะ
โอ้ยไม่เคย
เยอะไหมพ่อเป็นร้อยไหม
ลงทุนวันละเกือบหมื่นนะ
เป็นร้อยถึง100 โลไหม
โอ้โหไม่น้อย
โอ้
เฉพาะเครื่องปรุงก็2,000แล้ว หมูแพงด้วย
หมูแพงค่ะ ขาย35นี่ไม่แพงเลยนะคุณผู้ชม
ลิ้นไอ้หัวใจเพิ่มไหม เพิ่มได้ยังทันเลยนะ เอายังนะเดี๋ยวแป๊บนึงขีดหนึ่งนะ คิดขีด35คิด30พอ เป็น 130 บาทนะ
อืม ขายถูกแล้วยังลดให้อีกนะคะ
รถจ้ะ
เศษ5 บาท10 บาทแล้วลุงเราจะลดอย่างเดียว
โอ้โห
กล้องผมแยกน้ำนะครับ คนไป
ทอง10 บาท
ใส่ไข่เยอะ
120
เมื่อกี้เท่าไหร่ลุงเมื่อกี้กี่ขีดเอาน้ำด้วยไหม
เนี่ย
ไม่เอานะ จะมารีวิวตอนแก๊สป้าจะหมดเลยน้ำไม่พุ่งไม่พลาดเลยนะเนี่ย
<laughs> น้ำไม่พุ่งเลยนะแม่นะ <laughs>
น้ำแก๊สมันใกล้จะหมดเนาะ
เกิดไกลแล้ว
เรียบร้อยจ้ะ จ่ายตังค์แล้วเนาะ กำลังหั่นนี้ทำอะไรคะ
ต้มแซ่บ
ต้ม
แต่ว่าแยกแม่
แยกน้ำไป
จ้ะ
ให้น้ำจิ้มไปด้วย
เผื่อไปแกมเบียร์ได้ไหมแม่ <laughs>
100เดียว
แม่อันนี้ของผมนะ120
ตังแล้วลุง120เราจะได้ไปแอมตรงไหนเนี่ย
ข้าวคั่วค่ะพริกป่นมะนาวค่ะ น้ำปลา
ลวกจิ้มอันนี้ ดูนะ แต่นะแต่120 บาท เอาไหนเนื้อเอาอะไรดี สำเร็จเหรอ ได้นะครับ2 ขีดครึ่ง120
ต้มแยกพริกได้ค่ะ
ต้มแยกพริก ไอ้ลวกจิ้ม
จ้ะ
กับ
เรียบร้อย ขอบใจจ้า ลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม ลวกจิ้มนี่จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วเหรอแม่
แจ่วกับซีฟู้ดให้ไปสองน้ำจิ้มเลย
ให้เป็น2อย่างเลย ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะที่ตลาดคลองถมสามกอนะคะแม่เนี่ยจะมาขายวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ใช่ไหมแม่
ได้จ้า
บ่าย3 โมงไม่เกิน2 ทุ่มนะคะนี่ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมขีดละ35 บาท
ต้มแยกพริก
สำหรับวันนี้ขอบคุณแม่กับพ่อมากนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าค่ะจ้า